สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ To be Number One New อำเภอเมืองบึงกาฬวันนี้ก็มีข่าวสารประชาสัมพันธ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองบึงกาฬได้จัดกิจกรรมฝึกอบรมในการทำของที่ระลึกที่วางโทรศัพท์หินสามวาฬนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการ To be Number One วันนี้นะครับโรงเรียนบึงกาฬโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบึงกาฬนะครับได้มอบให้ครูผู้รับผิดชอบ แล้วก็ สมาชิกชมรม To be Number One นะครับมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำของที่ระลึกที่วางโทรศัพท์หินสามวาฬซึ่งสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับ ก็ได้ทำการฝึกอบรมให้ความรู้และก็สอนเทคนิควิธีการทำของที่ระลึกหินสามวาฬนะฮะ นี่คือกิจกรรมดีๆที่โครงการ To be Number One อำเภอเมืองบึงกาฬนะครับได้มอบความรู้ประสบการณ์ให้กับสมาชิก To be Number One เพื่อให้มีทักษะในการใช้ชีวิตโดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดรู้จักการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ
สวัสดีครับพีมครับ
สวัสดีครับ จีนครับ
พวกเรา To be Number One Idol จังหวัดบึงกาฬ
วันนี้ได้มีโอกาสทำที่วางโทรศัพท์หินสามวาฬ
โดยได้รับความอนุเคราะห์จาก
ที่คิด
สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองบึงกาฬครับ
สำหรับใครที่สนใจนะครับ
ก็ไปติดตามได้ที่เพจที่วางโทรศัพท์หินสามวาฬได้เลยครับ
ไม่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เธอ จะไกลแค่ไหน คงต้องจริงสักวัน มีจุดหมายใด ที่คิดจะเป็น เป็นอย่างใจเธอต้องการ มีกี่เรื่องราว ที่เธอคิดทำ ขอให้ทำให้ลอง ด้วยสองมือและด้วยหัวใจ ตามฝันจนกว่าจะเจอ เมื่อทุกอย่างอยู่ที่ตัวของเธอ ทำให้เป็นไปอย่างเธอต้องการ ชีวิตมีเรื่องราวตั้งมากมาย ให้คนให้เราเรียนให้ทำ มุ่งไปให้ไกล ให้ถึงปลายทาง เพื่อความใฝ่ฝันเพื่อความเป็นหนึ่ง เธอต้องมั่นคง อย่าลงไปลอง ความสุขเพียงแค่เลือนลาง มันจะชักพา ให้เธอหลงทาง ทางที่เคยตั้งใจ ด้วยสองมือและด้วยหัวใจตามฝันจนกว่าจะเจอเมื่อทุกอย่างอยู่ที่ตัวของเธอทำให้เป็นไปอย่างเธอต้องการชีวิตมีเรื่องราวตั้งมากมายให้คนให้เล่าเรียนให้ทำมุ่งไปให้ไกลให้ถึงปลายทางเพื่อความใฝ่ฝันเพื่อความเป็นหนึ่ง To be number one, to be number one, to be number one, to be number one.